คุณก้องภพ แอล พี กรุ๊ป จับมือ ม.หัวเฉียว และวิทยาลัยจีนศึกษา แถลงข่าวเวทีประกวด Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า ชวนสาวสวยหมวยร่วมชิงมง หนทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก คุณก้องภพ สิมะพิเชฐ เจ้าของลิขสิทธิ์เวที Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า MD ของบริษัทโปรดักชั่น LP GROUP และผู้ก่อตั้งเพจ ตระกูลซิ้มประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยรองศาสตราจารย์ ดร.อุไรพรรณ เจนวาณิชยานนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วิทยาลัยจีนศึกษา มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชเนศ อิ่มสำราญ คณบดีมหาวิทยาลัยจีนศึกษา และผู้จัดการเวที คุณจอนนี่ ห่าว จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเวทีประกวด Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า เวทีประกวดสำหรับคนไทยและคนไทยเชื้อสายจีน เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศให้กับคนรุ่นใหม่ โดยมีคุณใบชา ชาลิสา รองอันดับสอง Miss Tourism World สองพันสิบแปด คุณก้องธเนศ รองอันดับหนึ่ง The North Thailand สองพันยี่สิบสี่ เข้าร่วมงาน โดยมีปิงปิง ลภัสปาลิน รับหน้าที่พิธีกร เมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลเจ้าแซ่ซิ้มกรุงเทพ ศาลเจ้าที่มีเสามังกรหินแกรนิตแกะสลักสูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร
การการจัดเวที Miss Chinese Global Thailand ครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเวทีแรกของเมืองไทย แล้วก็เป็นเวทีสัญชาติไทยด้วยครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าอ่ะเวทีต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญชาติอื่นบ้าง แต่ว่าทางเราอะครับเป็นเป็นเวที Miss Chinese Global ที่เป็นสัญชาติไทยเวทีแรกของประเทศและของโลกครับ ผู้เข้าประกวดในผู้เข้าประกวดที่จะเข้ามาในเวทีนี้ครับ จะได้รับการอบรมและเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมของจีนครับ โดยเราจะมีแกนนำในในส่วนของทางด้านวิชาการครับ จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เวทีนี้นอกจากความสวยแล้ว ผู้เข้าประกวดยังต้องมีหัวจิตหัวใจที่อยากเรียนรู้ความเป็นคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของประเพณีจีนครับ
ก็ทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเองนะคะก็จะสนับสนุนทางด้านวิชาการค่ะก็จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็ให้การอบรมทางด้านประวัติความเป็นมาของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าชาวจีนโพ้นทะเลนะคะเพื่อให้ทราบประวัติความเป็นมาตลอดจนศิลปวัฒนธรรมนะคะหรือภาษาเพื่อที่จะได้ให้ทางผู้ที่เข้าประกวดนะคะหรือว่าผู้ที่เป็น Miss Chinese Global นะคะได้เป็นตัวแทนในการที่จะไป เผยแพร่ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไปค่ะเอ่อคือจริงๆแล้วก็อาจจะมีผู้ที่สนใจ แต่ว่าถ้าเราถ่ายทอดโดยการที่จัดอบรมหรือให้เข้ามาเรียนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นที่น่าสนใจ แต่ถ้าผ่านกิจกรรมที่คนรุ่นใหม่สนใจ อย่างเช่นการที่เข้ามาประกวดหรือมีเวทีประกวดเอ่อ Miss Chinese Global เนี่ยก็จะทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ในส่วนของโรงแรมนะคะ ได้เตรียมความพร้อมของห้องพักนะคะ ที่เรามีคอนเซปต์เป็นดินน้ำลมไฟให้กับน้องๆนางงาม ได้เข้าพักแล้วเนี่ยในห้องการทำกิจกรรม เราก็จะมีห้อง private ที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าไปใช้บริเวณของห้องพักแล้วก็ห้องอาหารเนี่ยค่ะเป็นที่ทำกิจกรรมร่วมด้วย แล้วก็เราเองเนี่ยได้เตรียมเรื่องของอาหารนะคะ ที่เป็นอาหารอร่อยของเยาวราชเนี่ยหลายๆร้านเนี่ยค่ะขึ้นมาให้น้องๆได้ร่วมทานกันในที่เดียวกันเลยค่ะ โรงแรมมีความพร้อมมากค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็เป็นเอ่อมาในนามเอ่อสปอนเซอร์นะคะผลิตภัณฑ์เหมยโกโกยสกินนะคะก็อยากนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาให้น้องๆใช้ในการประกวดนะคะเป็น tone up ผิวนะคะช่วยบำรุงผิวแล้วก็กันแดดด้วยนะคะแล้วก็อยากฝึกให้น้องๆเนี่ย ขายของแล้วก็เป็น influ ด้วยอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะคะก็อยากนำผลิตภัณฑ์ดีๆนี้มาให้ทางเอ่อกองประกวดนะคะ Miss Chinese Global ได้ ลองใช้ดูแล้วก็ให้น้องๆได้ใช้ในกองประกวดด้วยค่ะ ใช่ค่ะก็หนูเคยประกวดมาก่อนนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็อยากมาช่วย train น้องๆในการประกวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บตัวหรือว่าการขายของหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ในกองประกวดนะคะ ก็สามารถมาสอบถามใบชาได้เลยค่ะ
ก็อยากจะให้เวทีครั้งนี้เป็นประตูสู่โอกาสอีกหลาย ๆ อย่างนะครับก็อยากจะให้ โอกาสครั้งนี้นะครับ เวทีนี้เป็นประตูให้น้อง ๆ เนี่ยไปเจอโอกาสอีกมากมายนะครับ อยากให้น้อง ๆ ทุกคนทำเต็มที่ มันเป็นเทรนด์นะครับของของช่วงนี้ เมื่อวานเพิ่งเห็นนะฮะใน TikTok เขาบอกว่าแต่ก่อนเป็นออปป้าตอนนี้เป็นเกอร์เกอร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบเต็มที่เพราะโอกาสมีแน่นอนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น casting มีพวกแพลตฟอร์มต่าง ๆ ที่อยากให้น้อง ๆ ไปศึกษา แล้วก็ใช้เครื่องพวกเครื่องมือพวกนี้สร้างตัวตนให้เป็นประโยชน์ ต้องอยู่ที่ character แล้วก็การความขยันของตัวเองด้วยนะจีนมันมันกว้างมากนะครับถ้าพูดมีเวลาสองชั่วโมง <laughs> มีโอกาสเยอะครับ โอกาสเยอะมาก
Inspiration เอ่อเราใช้เอ่อนกเฟื่องหงส์นะครับเฟื่องหงส์นะครับเป็นเอ่อตัวแทนของเอ่อผู้หญิงที่มีอิทธิพลนะครับแล้วก็สง่างามและมีศีลธรรมนะครับเพราะฉะนั้นอ่าผู้หญิงท่านนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับชาวไทยจีนนะในการเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็เปิดประตูบานแรกนะครับในเวทีของ Miss Chinese Global ปีแรกของเรา อ่าเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีอ่าความสำคัญแล้วก็ความพร้อมทั้งสองด้านนะครับหนึ่งคือความพร้อมทางด้านอ่าการเป็นนางงามนะครับสองคือความพร้อมในการในด้านของการเป็นทูตวัฒนธรรมครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อน ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับทุกช่องทางของ Miss Chinese Global ทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่รู้พูดได้เปล่านะ เพราะเดี๋ยวออกทางหลาย ๆ แพลตฟอร์มเนาะ <laughs> อ่าพูดได้ใช่ไหมครับอ่าก็ทั้ง TikTok Facebook อ่า Instagram ต่าง ๆ นะครับ สามารถให้ทุกคนติดตามไว้นะครับนะ แล้วก็จะได้เห็นพัฒนาการด้วยว่าผมจะขอคำปรึกษาจากท่านผู้ทรงคุณคุณวุฒิวัยวุฒิทั้งหลายนะครับนะ แล้วก็ผู้เข้าประกวด แล้วก็อาจจะเป็นประชาชนทั่วไปด้วยที่มีส่วนที่จะ ลงความเห็นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสร้างความมาเป็นมาเป็นไปให้กับเวทีนี้ด้วยกันทั้งมงกุฎแล้วก็เครื่องประดับนะครับ รวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมจะอธิบายบอกเลยว่าขอให้ทุกท่านมาเถอะ ปีนี้เราเป็นปีแรกจริงๆนะครับ เราเป็นปีแรกที่เราเพิ่งเริ่มประกวดในประเทศไทยรอบแรกเลยนะครับ ประตูบานของเราจะเป็นบานเล็กหน่อย แต่ว่าที่ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับนะของเครือข่ายไทยจีนเรามันค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นประตูบานแรกอาจจะนำไปสู่พื้นที่อันกว้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านก้าวเข้ามาใครที่พร้อมนะครับก้าวเข้ามาเลยครับบริบทของบริบทของนางงามเนี่ยในยุคปัจจุบันมันต่างออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นยุคของการทำคอนเทนต์ในการหาแสงในการหาความรู้ในการเก็บประสบการณ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะได้มงกุฎหรือไม่ได้มงกุฎผมว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะเข้ามาแน่นอนสำหรับเวทีนี้ครับมงกุฎเวียนไหมครับ
เป็นมงกุฎที่ อุบไว้ก่อนดีกว่าเนาะ อุบไว้ก่อนดีกว่า ก็อย่างที่แจ้งไปครับ คุณสมบัติของสาวงามที่จะเข้าประกวดเวทีนี้นะครับ ก็คือ เป็นเพศหญิงสัญชาติไทย แล้วก็มีอายุ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ปีครับ แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไป แล้วก็เปิดรับสมัครถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ช่องทางการสมัครนะครับทักมาใน Facebook Facebook Fanpage Miss Chinese Global Thailand ได้เลยครับ
น้องๆนะครับสาวๆทุกคนที่มีความมั่นใจตัวเองนะครับ อยากให้มาประกวดเวทีนี้กันมากๆนะครับรับรองว่านะครับมีผู้มีประสบการณ์มากมายช่วยเหลือนะครับ เป็นประตูที่ดีมากๆครับตอนนี้มีปีหน้ามีหนังที่จะไปถ่ายที่จีนเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีที่ผ่านมาก็จะมีหนัง ตอนนี้ใน Netflix ก็มี Eternal สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโซเชียลด้วย นะครับ ไปดูตาม ไอ จี จินห่าวได้ครับจิน
ก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆที่ อยากเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็น คนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็ทั้งประเพณีศิลปะวัฒนธรรมของจีนนะครับ เข้ามาสมัครกันเยอะๆครับ เวทีเราเปิดโอกาสให้สำหรับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
โอเคกิจกรรมแรกที่จะเกิดขึ้นเลย สอง สิงหาคมนะครับ เราจะออดิชั่นกันในวันนั้น แล้วเราก็จะรู้ผลในวันนั้นแหละว่า ยี่สิบสอง สาวสวยจะเป็นใครบ้าง แต่ออดิชั่นเสร็จแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมเหมือนกันประมาณวันที่ไม่ใช่ประมาณ แปดเก้าสิบ
แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด เราจะเก็บตัวกันที่แกรนด์ไชน่านะครับ สี่ วันเราเก็บตัวกิจกรรมในวันนั้นมีอะไรบ้างแม่อ้วนเชิญครับ
ก็เริ่มตั้งแต่วันแรกนะคะ เราก็จะไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมเชิงวัฒนธรรมที่ปอเต็กตึง แต่มีมุกเด็ดแน่ๆ ติดตามพี่ๆข่าวท่านใดอยากได้คอนเทนต์ตามเราไปนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเข้าพักโรงแรม แล้วก็มีกิจกรรมอบรมให้ความรู้สาวๆในเรื่องการดูแลตัวเอง เสริมสวยเอาง่ายๆ เสร็จแล้วในวันต่อๆมาก็จะมีกิจกรรมจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติร่วมให้ความรู้ในด้านวัฒนธรรม รวมไปถึงการแสดงที่จะใช้ในการแสดงในรอบ final ด้วยอ่ายังไม่พอยังมีการอบรมเกี่ยวกับ personality เกี่ยวกับการแต่งเนื้อแต่งตัวในการใช้เครื่องประดับ แล้วก็พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมที่ถนนเยาวราชในตอนเย็น
สนุกแน่ๆถนนเยาวราช
ยังไม่พอ
ยี่สิบสอง คนลงลุยถนนเยาวราชเลย
ยังไม่พอมีแฟชั่นพิเศษไฮไลท์สำหรับ ยี่สิบสอง สาว ที่พี่ๆจะมีข่าวให้ไปชมว่าชุด
เรียนเชิญสื่อ เรียนเชิญสื่อนะครับ
<laughs> เรียนเชิญเลย
วันที่สิบ สิบสิงหาคมนะครับเราจะมีพบกับ ยี่สิบสอง สาวสวยของเรานะครับ Miss Chinese Global Thailand ว่าเป็นใครบ้างวันนั้นวันที่ ยี่สิบ ที่โรงแรมแกรนด์ไชน่าเราจะเปิดตัว ยี่สิบ ยี่สิบสอง สาวสวยวันนั้นที่นั่นนะครับกิจกรรมทุกอย่างเราจะสอนให้เด็กหมดแต่จะมีแทรกๆอะไรมาขอเก็บไว้ก่อนเพราะตอนนี้กำลังขมวดอยู่ไม่ต้องกลัวนะเธอโดนแน่ๆ
<laughs> อะนี่ไงเมื่อกี้เลยอุบไว้ไงคุณ แม่นิดาใจเย็นๆ จะบอกว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ได้ไปชมว่าชุดว่ายน้ำสไตล์จีนจะออกมาในรูปแบบไหน เซ็กซี่สวยน่ารักยังไง กับสาวๆทั้ง ยี่สิบสอง คน เป็นไฮไลท์ที่เราจะเชิญพี่ๆไปพบกันในวันที่ สิบ
คน คนจีนไม่ค่อยว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำว่ายกันไง เราก็เลยบอกให้คุณดูไม่ได้ว่ามันเป็นแบบไหน มันอาจจะเป็นที่เอ๊ะใช่ไม่ใช่ไปดูกันเพราะตอนนี้เตรียมเตรียมชุดไว้แล้วส่วนหนึ่ง ขอรอสรุปอีกทีว่าว่าสวยไม่สวยหรือใส่แล้วมันพอดีแค่ไหน
ต้องให้เหมาะกับผู้เข้าประกวดนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกรซนะคะ ก็เหตุผลที่มาสมัครที่นี่นะคะ เพราะว่าเวทีนี้ไม่ใช่แค่เวทีสำหรับอ่าทั่วไป แต่ว่าเวทีนี้คือเวทีสำหรับสาวหมวย และก็เปิดทุกโอกาสจริง ๆ ค่ะ อยากบอกนะคะว่าใครที่กำลังลังเลอยู่สมัครเถอะค่ะ แล้วก็เอ่ออยากจะบอกว่าฝากพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากเวทีนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวทีนี้ไม่ใช่แค่สาวหมวย อาจจะมองว่า Miss อ่า Chinese Global Thailand เนี่ยเป็นแค่สาวหมวยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เราเปิดรับทุกโอกาสเลยค่ะ ก็ฝากเวทีนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เตรียมความพร้อมด้านบุคลิกภาพค่ะ แล้วก็หน้าตานะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะเรียกว่าเหมาะกับเวทีแห่งนี้ค่ะ ก็พัฒนาทางด้านบุคลิกภาพและก็เอ่อองค์รวมด้วยค่ะ
เตรียมพร้อมอีกอย่างลูก
ค่ะ
เตรียมพร้อมรับของรับวิทยายุทธรับสิ่งต่างๆ ดีๆ ที่แม่ๆ พี่ๆอ่ะจะป้อนและส่งต่อให้พวกหนูนะลูก และเอาเก็บไปเป็นทูตวัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีนกันทุกๆคน ฝากอีกนิดนึง สาวคนไหนแค่สนใจในวัฒนธรรมจีน ไม่จำเป็นต้องสาวหมวยตาตี่ตาเฉียง จะหน้าแขกนิโกรฝรั่งมาเลยลูก เป็นแค่คนที่มีใจรักในความเป็นจีนมาร่วมกันค่ะนะคะ
เวทีใหม่แต่ทีมงานเราไม่ใหม่นะครับ
แก่มาก
แก่มาก
มากประสบการณ์
<laughs> เห็นกันมานาน
โอเค
เมตานิวครบสดทุกข่าว